และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน3โลก3แซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันเองค่ะ
โอ้ตาย
ฮะ
อะไรคุณแม่
อยากจะเป็นผู้หญิงแบบมาเฟียอย่างเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวนะ
พอได้ไหม
จะเป็นมาเฟียเองหรือว่าจะเป็นเมียมาเฟีย
จะเป็นเด็กมาเฟียหรือว่าจะเป็นมาเฟียเอง
จะเป็นมาเฟียเองไม่เอาไม่เป็นเมียใคร
แต่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องเป็นแบบว่า
ใช่คุณแม่
แบบเป็นผู้หญิง
เราต้องแบบว่าน่าทะนุถนอมดูอ่อนแอแล้วก็แบบว่ามีมาเฟียมาปกป้องคุ้มครองนิดนึงงอ
อันนี้คือถ้า
ทะนุถนอม
นึกว่าจะเป็นไทยกรแล้วนะคะเนี่ยแต่หนูว่ามันต้องมีความเซ็กซี่เล็กๆอยู่ด้วยดูน่าสงสารหน่อยๆแล้วเซ็กซี่ไปด้วย
โอ้ยไม่ไหวอะยากอะยากไม่ผมไม่เป็นแล้วไม่เอาละ
เอ้า
ไม่
ไปเป็นเมียมาเฟียดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าจะเป็นเมียมาเฟียเนี่ยนะต้องแบบว่าทำตัวยังไงนะเรามาถามมาเฟียแล้วก็ผู้หญิงของมาเฟียดีกว่าดีไหมคะคุณบอมธนินและมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ ดูฉันเป็นมารขาวกับมารดำมากเลย
เอาว่าที่เรื่องละครก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ บอกเลยว่าในละครเรื่องคิวบิกเนี่ยนะคะ character ของทั้งบอมแล้วก็น้องมิ้นเนี่ยคือเปลี่ยนไปทั้งคู่เลย
ค่ะเรื่องที่แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเป็นเพียงขวัญเป็นสาวเรียบร้อย เรื่องนี้ก็พลิกจากหน้ามือเป็น
พี่ดูมิ้นนะพี่แบบมิ้นเป็นไรวะเนี่ยฮะดูแก่นแก้วกะโหลกกะลาแล้วบางทีก็พูดกับตัวเองคนเดียวด้วยนะพูดเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกับตัวเล่นเหมือนแบบเหมือนเป็นการ์ตูนอะไรอย่างนี้เลยอะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้คืออาเมาอยากให้ออกมาเป็นแบบการ์ตูนนิดๆเพราะว่าเราทำมาจากนิยายไงคะ
เล่นเป็นตัวจริงฮะวายวาย
อ๋อเหรอเป็นอย่างนั้นปกติก็พูดคนเดียวอยู่แล้วบางทีก็เพ้อเพ้อคนเดียว
ประจำ
เหรอแล้วตัวคุณล่ะคุณเปลี่ยนไปยังไงครับบอมครับ
เรื่องนี้จะเป็นมาเฟียที่มุ่งเน้นแต่เรื่องของงานอย่างเดียว
มันก็ดูแบบเก๊กๆหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยป่ะ
ซึ่งก็เหมาะกับตัวจริงจริงๆ
นี่ แล้วก็คิดว่าตัวเองดูเท่ดูหล่อตลอดเวลาอย่าง
จริงค่ะ ตอนที่อยู่แบบว่าในรถบัสรถตู้อะไรเงี้ยก็จะนั่งใส่แว่นนั่ง
เท่
เท่
หารู้ไหมที่ใส่แว่นคือ
หลับ
หลับ
ในเรื่องเห็นว่าต้องเป็นเลยนะ มาเฟีย
ใช่
อันดับ
หนึ่งครับ
อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเดินเก๊กๆเท่ๆของคุณตลอดเวลา
เป็นมาเฟียที่เหมือนกับว่าจริงๆมีสามระดับ แต่ผมจะอยู่เป็นคุมเป็นบอสใหญ่สุด
คือเป็นมาเฟีย of the mafia อีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่ะมาที่น้องมิ้นดีกว่า เมื่อกี้บอกว่าบทเป็นการ์ตูนการ์ตูน
ก็อย่างแบบบางทีตายสลบอะไรเงี้ยก็จะสลบไปเลย แต่ถ้าในเรื่องเราจะต้องแบบการ์ตูนการ์ตูนออกมาอะไรเงี้ย
อ่ะไหนสมมติจะตาย มิ้นจะตายปุ๊บ อ๋อเป็นอย่างนี้
ไปไหนมาไหนก็อ้าวมีอะไรอะไรดูเหมือนแบบ
กระดึงกระดังกระดึงกระดังอยู่ตลอดเวลา
เห็นบอกว่าทั้งสองคนนี่มีความกดดันมากๆเลยนะคะ ในละครเรื่องนี้เพราะอะไร
อย่างที่บอกว่าทำมาจากนิยายที่แบบดังมาก ๆเลยค่ะ เรามาทำไปเป็นละครเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม อย่างตัวเราตอนแรกที่รับกระแสคือ มารับบทนี้อาจจะแบบไม่ได้เหมาะ นิยายมันจะต้องแบบเป็นเด็กผู้หญิงอ้วนมีแต่คนเกลียดไม่มีใครรักอะไรแบบเนี้ยค่ะ หน้าตาก็น่าเกลียดนิสัยก็แบบว่าห้าวห้าวหมุทะลุอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาบอกว่าในเรื่องอะนางเอกคือจะต้องไม่สวยแล้วก็ดำด้วย ไม่เหมาะเลยเนาะ
เออ แล้วทำไมเขาเลือกเธอทำไมอ่ะทำไมก็ไม่มาเลือกแถวนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
โวยวาย
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยดำ
ตาเลยตาเลย
แล้วเป็นไงกดดันยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงมั่ง
หลายอย่างเพราะว่ายูมาก็จะมีเรื่องของคิวบูด้วย
อ๋อฮะ
ต้องไปดูศึกษาท่ายิงปืน คือเราจะยิงแบบท่าตำรวจก็ไม่ได้
อ๋อเพราะว่า
ตำรวจ
อ่ะแล้วมาเฟียยิงยังไง
ปกติปืนอย่างนี้ใช่ไหมฮะมาเฟียอาจจะยิงอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ไง นี่ไง
คือถ้ายิงของมาเฟียก็แค่แบบเหมือนกับว่า ไม่ต้องเล็งอะไรมากแค่ยกมาแล้วยิงให้มันโดนอ่ะแล้วก็กระหน่ำยิงกับส่วนมาก
คือเป็นมาเฟียนี่คือยิงโดนหรือไม่โดนก็ได้เพราะเดี๋ยวมีคนยิงให้อีกทีนึง
อ๋อ
ก็เลยไม่ต้องเลงไง
ยิงไปก่อน
กระสุนเยอะด้วย
นี่ฉันยังข้องใจเรื่องอีท่าทางมาเฟียทำให้ดูหน่อยสิ แล้วมันจะต้องมีแบบรัศมีบารมีขนาดไหน
เขาควงนะ
มันถึงจะทำให้พวกเรามีความรู้สึกว่าเฮียมาแล้ว
เฮียมาเฮียเชิญ
ไหนลองดิไหนลองดิสมมตินะสมมติเดินเข้ามาในบาร์ไงสาวๆก็นั่งอยู่เงี้ยสาวบริการ
สาวบริการ
ฉันอยากเล่น
เนี่ยเหรออยากเล่น แล้วหนูเล่นเป็นอะไรดีอะ
แม่เรา
โอ้โห
แล้วเหลือบทอะไรให้ฉันเนี่ย
สาวบริการอะแก่กว่าแม่เรา เอ้ยเร็วตายแล้ว สวัสดีค่ะเฮีย
ไม่เป็นไรครับนั่งนั่ง
ตามสบายนะคะ ชอบคนไหนเฮียก็เลือกเลย เฮียคะเมื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยไหมคะเฮีย
เฮียดื่มน้ำชาหน่อย
เหนื่อยไหมคะ
เฮียคะ
อะไรคะอะไรคะอะไร
อ้าว อ้าวมาดูแลเฮียไง
เวลาเข้าทำไมมันขึ้นคมอ่ะ
ก็คุณแม่สอนไว้ไม่ใช่เหรอว่าให้เอาใจลูกค้า จะได้ทิป
โอเค มาดเขาได้อยู่
นะดูแลวดูดีนะ
มาดเมิดคุณเท่ขนาดนี้แต่มิ้นบอกเลยบอกมาเฟียภาษาอะไรขี้งอนมากๆ
คืออย่างมีครั้งหนึ่งไปไต้หวันมีคนเล่นวงดนตรีอยู่ข้างๆแบบเปิดหมวกคนก็ไปรุมกันเต็มเลยแต่นี่ก็ไปยืนเก๊กเป็นมาเฟียค่ะใส่แว่นตามืดแล้วนะรอรถตู้มารับ
แต่ใส่แว่น
ใส่แว่น ไม่คุยกับใครยืนทุกคนก็เริ่มแบบหมั่นไส้เอาสกอตเทปมาแปะเป็นหนวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอาเก้าอี้มาให้ถือแบบเต็มไปหมดเลยจนคนที่แบบเปิดหมวกวงดนตรีอยู่ตรงนั้นอะทุกคนมาลุมบอมธนินซึ่งกลายเป็นเหมือนมาดามตุสโซที่ทุกคนต้องเข้าไปถ่ายรูป
อ๋อ
แต่คือตอนแรกอะผมเห็นกองเขาโชว์อยู่ผมว่าชอบเล่นดนตรีเวลาใครตีกองผมจะรู้ว่าไอ้คนเนี้ยตีแบบแค่ basic ธรรมดาหรือแบบมีการ advance ขึ้นมา
คุณก็ตั้งใจดูอยู่
ใช่แล้วพวกนี้ก็มาแกล้งแล้วคนก็รุมแล้วแบบเหมือนกับผมไปขโมยซีนอะ แล้วก็มิ้นเอาหมวกมาวางข้างหน้าแล้วตะโกน Hey you you show show good robot good robot
ไม่แล้วก็งอนไปจนถึง
ผู้ตาย
แล้วก็แปะหนวดเขาแล้วก็ยืนทื่อๆอยู่อย่างเงี้ย
เฉยๆ
เราทำอะไรไม่ได้
แต่หารู้ไหมพี่แม่ในนั้นไม่มีใครให้เงินอะไรเลย
แค่นี้ยังไม่พอเพราะว่ายังมีฉากหนึ่งที่บอมเขาต้องอุ้มมิ้น อุ้มเฉยๆก็หนักอยู่แล้ว มิ้นก็ยังแกล้งเขาอีกโดยการ
คือมิ้นเนี่ยมาถึงปุ๊บบอกอามาว่าอามาขาวันนี้พี่บอมต้องอุ้มหนูใช่ไหมคะ โอเคเราเดินไปหาป้าน้องป้าน้องเป็นคนทำอาหารป้าน้องวันนี้มีอะไรกินบ้างมิ้นขอเบิ้ลเลยขอของหวานเยอะๆเลยขอน้ำมาในซีนด้วยหนูจะกินน้ำหนูหิวหนูหิวพี่บอมจะอุ้มหนูยัง มาซ้อมกันกินน้ำกินหมดขวดเลยกินแบบกินเยอะมากเลยแล้วฝรั่งกินกินกิน
เอาก็เราเห็นเขาตัวใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องทดสอบความสามารถ
คุณลงทุนมากนะคะให้ตัวเองอ้วนขึ้นมาเนี่ยค่ะ
บอกว่าแกล้งกันจนมิ้นนี่ได้ฉายาว่านกแสก
วะ
คือเป็นที่รักของในกองมาก
ทุกคนรักมากโดยเฉพาะผมเนี่ย รัก
ทำไมแล้วไงเป็นนกแสก
คนที่ตั้งให้คือพี่น็อตวรฤทธิ์ครับแล้วพี่น็อตก็เห็นว่ามิ้นเนี่ยชอบทำอะไรผมหลังสุดหนักสุดอันนี้ถ่ายบนเวทีแล้วก็หลังเวทีมีโซฟาอยู่ผมเลยไปเอนตัวนอน
คุณก็หลับ
มิ้นเดินมา เดินเวทีอ้าวพี่บอมนอนเหรอผมก็ แล้วมิ้นก็เดินไปปึ๊บประมาณ3 นาทีมีกล้อง
กลับมาพร้อมกล้องค่ะ
มาพร้อมตะลุยกองถ่าย
ก็หนูไม่ได้พักเลยอ่ะหนูเล่นทุกซีนเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนอื่นจะมานอนก็ไม่ได้
มานอนหลังเวทีแล้วหนูเล่นอยู่ข้างหน้าเวทีอย่างเงี้ย
มันได้ยังไง
เพราะถ้าเสียงกลเข้าอะไรอย่างเงี้ยเทคทำใหม่ทำไงอ่ะ
พี่น็อตเลยบอกว่าโอ้โหบอม พี่ว่ามิ้นเนี่ยคือนกแสกอยู่ที่ไหนมีคนตายที่นั่นน่ะ
แกล้งถึงขนาดว่าบอมต้องตามไปสืบนิสัยน้องเขาถึงที่บ้านเลยเหรอทำไมถึงต้องขนาดนั้น
มาถึงในกองชอบแกล้งบอมจนแบบเอ๊ะแกล้งบอมคนเดียวหรือเปล่า น้องชายของมิ้นชอบเล่นบาส เลยคุยกับบอมเอ้ยถามหน่อยม่อน อยู่บ้านเนี่ยมิ้นเป็นคนยังไงเหรอ ตอนแรกน้องก็ยิ้มแล้วขำๆแล้วก็น่ารักดีพี่เหมือนกลัว
ยังไม่กล้า
อะไรสักอย่างหนึ่งม่อนไม่เป็นไรเก็บเป็นความลับสองคน ม่อนเลยบอกว่า แกล้งทุกคน หมาแมวข้างถนนก็แกล้งหมด
ว้ายตายแล้ว นี่คือนางเอกของเราเหรอคะคุณ
ไม่เรารักสัตว์จะตายอย่ามา
แหมก็เห็นเพิ่งเริ่มรักแถวแถวโบนันซ่านั่นแหละ
งั้นตาหนูยังคะ
เอาสิเห็นไหม
ตอนที่หนูเล่นเป็นเพียงขวัญเนี่ยพี่บอมก็เล่นเป็นคุณชายสุภาพบุรุษจุฑาเทพใช่ไหม ครั้งแรกที่เจอกันเหมือนมาก คือแบบ
คุณชายมาก
น้องมินครับน้องมินครับ เดินได้ไหมครับ ระวังนะครับไอเจมึงไปไกลๆ
อ๋ออย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เรียกน้องมินครับน้องมินครับ
ตั้งแต่วันที่ fitting เขาก็แบบโอ้ยน้องมินหิวน้ำไหมครับ อย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่พอหลังจากนั้นอีนกแสก กลายเป็นไปเรียกน้องคนอื่นแทน
ไม่แต่ว่าเรามีการยืนยัน confirm จากน้องชาย
อ๋อเหรอ
มิ้นตกลงว่าแกล้งกันยังไงบ้างไปชมเลย
ครับ ผมมอสนะครับ เป็นน้องชายคนโตของพี่มินครับสำหรับเรื่องที่โดนพี่มินแกล้งนะครับ ตั้งแต่เด็กๆก็จะเป็นโดนกัดก้นครับ <laughs> แล้วก็โดนจับแต่งตัวครับเป็นผู้หญิง แล้วก็จับอุ้มลงไปให้แม่ดูครับผม
ผมม่อนเป็นน้องชายคนกลางของพี่มินนะครับผม ถ้าเรื่องที่โดนแกล้งเยอะที่สุดตอนเด็กๆ ก็คือแต่งตัวโดนจับทาปาก แล้วก็เอาลงมาให้คนอื่นดูครับ แต่ถ้าตอนนี้ก็จะโดนเป็น เวลาคุยกับสาวใช่ไหมครับ ก็จะเข้ามาแอบดูข้อมูลอะไรอย่างนี้ ก็จะรู้ทุกอย่างแล้วเอามาล้อ แล้วตอนนี้ก็โดนบ่นแทนแม่แล้วครับ เป็นเหมือนแม่คนที่สองแล้วครับผม
ครับผมไมโลครับเป็นน้องชายคนเล็กครับ เรื่องที่ผมโดนแกล้งก็จะมีโดนแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำครับ พอตอนอาบน้ำที่ไรนะครับพี่มินก็จะเอากุญแจมาไขประตูห้องน้ำแอบถ่ายคลิปครับแล้วก็เอาไปประจานคนอื่น
สรุปแล้วพวกเราทุกคนโดนไล่กัดก้นทุกคนเลยครับ
แล้วก็จะโดนหนักมากครับ
ใช่
เด็ก
คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
ชอบกัดก้น
แล้วก็ไล่อะไรทาปากน้องนี่ล่าสุดถ่ายคลิปน้องเลยเหรอ
ก็สนุกสนานก็ทุกคนก็รวมหัวกันแกล้งแหละไม่ใช่หนูคนเดียว
ละครเรื่องนี้เนี่ยไปถ่ายทำถึงต่างประเทศที่ไต้หวันใช่ไหมเป็นยังไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โชคดีที่มีแฟนคลับที่นั่นที่เขาชอบดูละครไทยก็มาแบบว่า
เป็นคนไต้หวันเนี่ยเหรอ
คนไต้หวันเลย
แล้วรู้จักคุณสองคน
รู้จักทุกคนเลยค่ะ คือแบบไปถึงคือมีหนังสือละครเรื่องเก่าๆเราให้เซ็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้ข่าวว่าคุณบอมเนี่ยไปจับเอาแฟนคลับไหนๆก็มาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้ก็จับมาเป็นเอ็กต้าเลย
เฮ้อเลิศ
คือบางทีจะมีซีนที่เหมือนกับว่าแบบเราต้องใช้คนพื้นเมืองบ้างก็แบบว่า หาเอ็กซ์ต้าก็ชวนแฟนคลับเล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้
แล้วมาเล่นเป็นอะไรเอ็กซ์ต้าไง
ก็มีเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วย
อ๋อเป็น
ผู้ช่วยของเหมยจริง
เป็นเอ็กต้าที่มีต่อเนื่องด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เห็นบอกว่า costume ของบอมเนี่ยแน่นเลยเหรอ มันแต่งถึงขนาดไหน
ก็ประมาณแบบว่าต้อง
อะไรเรียงมาสิ
ข้างในมีเสื้อกล้ามก่อนแล้วมีเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
เสื้อกั๊ก
เสื้อกั๊ก
สูท
สูท
โอเวอร์โค้ท
โอ้โห
โค้ทด้วย
ผ้าพันคอ
เฮ้ย แล้วมันหนาวมากไหม
ตอนนั้น
เย็นมากเย็นเหมือนเมืองไทยเลยครับ
อากาศเป็นไง
เย็นเหมือนเมืองไทย ใส่เข้าไปขนาดนั้นเหงื่อก็แตกเลยดิ
แต่ก็โอเค เพราะว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วก็สวยงาม
โอ้ หลังจากสนิทกันแล้วเนี่ย มิ้นบอกเลยบอมเนี่ย จะพูดเพราะก็เฉพาะเวลาจีบสาวเท่านั้น คุณไม่รู้ได้ไงคะ มิ้นคุณรู้ได้ไงคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเรามีหน้าที่เป็นนกแสก นี่ก็ต้องแบบมีการสืบกันบ้างเล็กน้อย
แสกต้องสืบก่อน
แสกต้องสืบ
คือบางทีอ่ะเราแบบว่าเพิ่งรู้จักบางคนเราไม่สนิทมากเราก็แบบไม่กล้าแบบเล่นเหมือนกับมิ้นท์อย่างนี้ไงเราก็ต้องรักษามารยาทนิดนึง
เหมือนตอนแรกๆที่คุณเจอเขา
ใหม่ๆไง
น้องมิ้นคะหิวน้ำไหม
ใช่ไหม
ถ้าตอนเนี้ย
ใหม่ๆ
ไม่ถามเลยว่าหิวไหม
น้องมิ้นหิวน้ำป่ะถ้าหิวก็ไปหยิบเองตรงนู้นนะ
นี่
แล้วจะถาม
แล้วหยิบเผื่อพี่ด้วยหยิบเผื่อพี่
เผื่อด้วย
อย่างนี้พอเวลาบอมเขาจีบสาวเนี่ย อยากรู้อ่ะถามมิ้นดีกว่าว่าสเปคสาวเขาเป็นยังไง
นี่หนูให้พี่บอมเป็นอะไรนะ เป็นอาชีพอะไรนะ ชอบแบบว่า
นักสังคมสงเคราะห์เหรอ
นักสังคมสงเคราะห์เพราะชอบแบบว่าอุปการะเด็กอะไร
เด็กประมาณ 3-4 ขวบ
เหรอคะคุณ
มิ้นท์เนี่ยจริงๆ ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงเขาควรทำอาชีพอะไร
อะไร
ควรมีอาชีพเป็นนักต้มตุ๋น
ทำไมอ่ะ
วีรกรรมที่เขาทำที่เขาแกล้งไม่ใช่มีบอมคนเดียวนะครับ อายุ อาเมาหรือพี่เอทุกคนในกอง ไม่เว้นคือมิ้นแบบไปอำพ่วงกับอำเพื่อให้มาแกล้งบอม
เฮ้ยยังไงอย่างเช่น
มีอันนี้เด็ดมากที่ไต้หวัน คือพักเที่ยงกินข้าวอามาบอมมาบอกว่าอ่ะถ้าเสร็จแล้วบอมมิ้นมาได้เลย มิ้นก็วางตะเกียบเดินไปเลยผมก็เดินตามเป็นอย่างนี้เดินตามเดิน
ตามไปติดๆเลย
เดินเดินเงียบๆมิ้นก็ไม่รู้พอไปถึงหน้าเซต เจออาเมามิ้นบอกอาเมา เนี่ยพี่บอมมากินเยอะกินนานแล้วยังแชทไลน์อยู่นั่นแหละไม่ยอมมาทำงาน
นี่
มิ้นอุตส่าห์ไปบอกว่าพี่บอมอาเมาเรียกแล้วนะมาทำงานมาทำงาน
นี่
พี่บอมบอกว่าเดี๋ยวก่อนมิ้นพี่เล่นไลน์ก่อน
นี่โอ้โห
อามาบอกโอเคงั้นคุณไปตามเขาหันหลังไปตามเขามิ้นก็หันหลังปุ๊บแล้วเหมือนตกใจเหมือนเจอแบบ
เจอผีอ่ะ
เจอผีอ่ะ
คุณคะคุณใส่ร้ายเขาต่อหน้าเขาเลยนะคะคุณ
ไม่รู้
แสกทำไมแสกดูไม่เห็นหันซ้ายหันขวาให้ดีก่อนนะลูก แสกอยู่ดี
เดี๋ยวแต่เมื่อกี้หนูยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะคะว่าสเปคพี่บอมเป็นยังไง
นั่นน่ะสิเอาสเปคแล้วเอาคนไหนเลยละกัน
เขาถึงขนาดท่องชื่อและนามสกุลได้หมดเลย search Google ได้เลย จะแบบขาวขาวหมวยหมวยตัวเล็กๆน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นคนน่ารักใครๆก็ชอบไม่ใช่ผมคนเดียว
เป็นเหมือนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปลาบปลื้มเฉยๆแล้วชีวิตจริงตกลงยังไง มีโฟกัสใครเป็นคนๆไหม
เออ
หรือว่าไม่โฟกัสและหรือว่าไงวะ
ผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันใน มันเป็นเรื่องของแบบสองคนถ้าเกิดแบบ ผมจะพูดไปคนเดียวมันก็พูดไม่ได้ มันก็ยังไม่ชัดเจนด้วยว่า อะไรยังไง
แต่ได้ข่าวว่าซื้อเป็ดเหลืองกลับมาฝากสาว
อ้าว
ไอเป็ดเหลืองไอตัวใหญ่ๆอะเหรอ
เมืองไทยก็มีนะจริง
ก็ซื้อเฉยๆเพราะว่าก็ซื้อให้
ทำไมมัน
ๆซื้อให้น้องๆแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอกให้เธอไปเลือกเธอก็ไม่ยอมเลือก
หนูถ่ายละครทุกซีนน่ะ ถ้าจะมีน้ำใจก็ซื้อมาให้
มิ้นจะเอาเป็ดไหมมิ้นบอกไม่เอาหนูไม่ชอบเป็ด
เขาชอบภูผา เป็ดเปิดอะไรอุ้ยเรียนบริษัทเต็มไปหมดไปเอาเลยอะไรวะมิ้นอุ้มเสืออีกแล้วเว้ยเฮ้ย อ้าวเสือขาวเสือโคร่งเสือดาว มีลูกเสืออ่ะมิ้นอ่ะเดี๋ยวนี้คุณซีกับแบบสัตว์เหล่านี้ไปหมดแล้วเหรอคะคุณ
เปล่าค่ะคือเราไปทำงานไปถ่ายแบบอะไรอย่างงี้
ไม่กลัวไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวอย่างที่บอกว่า
เป็นเพราะว่าเรารักหรือเปล่าถึง
โอ้ยเจ้าของเขาดูแลดี
อ๋อ
คือเราชอบสัตว์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นบาง
เอาแล้วไหนนี่บอกแกล้งหมาแมวด้วยอ่ะ
ที่บอมมันไม่รู้จริงไง
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวมาพบกับของรักของห่วงของทั้งคู่ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
เป็ดเหลือง
ไม่แต่ของพี่แอฟเขาก็ไปสู่ขอลูกสาวหนูเหมือนกัน
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาสู่ขอหนูล่ะ
ไม่
10 ล้านนะคุณผู้ชมนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้กำลังสร้างบ้านให้ครอบครัวคุณอยากได้ตัวหนึ่งมากแล้วเจ้าของก็ไม่ยอมขายเนี่ย
ผมเสนอไปเรื่อยๆก็ถึง10 เท่า
ความรักมีอะไรจะฝากไหมครับ
ผมขอโทษจริงๆ ผมก็รักนะครับ
ตายกันหมดแล้วว่ะ
ที่เห็นนอนกันเป็นเบืออยู่นี่นะคะ คือของรักของห่วงของคุณบอม
ก็สภาพไม่ต่างกับเจ้าของตอนนี้ละค่ะ สะบักสะบอมอะนะคะคุณล้มตายละเนระนาดเลยทีเดียวนะคะคุณอะไรคะคุณ
สะสมมานานยังเนี่ย
3-4 ปีแล้วครับผม
อ๋อ
คอยซื้อเรื่อยๆเพราะว่าพวกนี้มันจะออกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
แล้วมันจะออกแบบเหมือนกับล็อตเดียวแล้วถ้าเกิดเราไม่ซื้อก็
ไม่
ไปหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่
มันเริ่มต้นไปชอบได้ไง
คือสมัยเด็กๆคือเราเล่นเกมครับ พวกนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพวก figure โมเดลจาก เกมจากการ์ตูนแล้วก็เราแบบเหมือนกับชื่นชอบเราอินกับมัน
ตัวนึงก็แพงอ่ะใช่ป่ะ
มันน่าจะแพงดูสิละเอียดขนาดนี้
ประมาณหลักพันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหลักพัน
นานๆทีจะมีแบบว่าหลักหมื่นนานๆ
อ๋อหลักหมื่นเห็นบอกว่าตอนที่คุณไปถ่ายคิวบิกที่ไต้หวันคุณซื้อมาจนกระเป๋าเนี่ยยัดใส่เข้าไปไม่หมดเลย
ใช่ เห็นของเล่นร้านของเล่นลักกี้เข้าไปเหมือนเด็กเลยอ่ะ
กรี๊ดเลยใช่ไหม
โอ้โหตัวนี้เมืองไทยไม่มีโอ้
แล้วซื้อกลับมาเพียบ
เยอะมาก
โชคดีที่ว่าไปเจอเพื่อนไต้หวันที่เป็นคนไทยแล้วเขาบอกว่านี่ร้านนี้เป็นร้านที่แบบมันกับเป็นร้านอยู่ในซอกเล็กๆใช่แต่พอเข้าไปแล้วมีของเก่าๆอยู่
ครบหมดเลย
ใช่แล้วเป็นของที่แบบออกเมื่อ 4-5 ปีก่อน เราก็เลยจัดการซื้อมา
ซื้อมาหมดเลย
กวาดเลยเนาะ
ครั้งหนึ่งอะที่เคยซื้อมากสุดเลยเท่าไหร่
ที่จริงมาตัวอุ้ย
เกือบแสนอยู่
เกือบแสนเหรอ
เกือบแสน
เราไม่ได้ไป ที่ร้านบ่อยๆเราก็จะสั่งเขาไว้แบบพี่ตัวเนี้ยสวยดีโอเคสั่งไว้จอง
หลุดเลยนะ
คือเหมือนกับเราดองมาประมาณสัก8 เดือน9 เดือน
อ๋อแล้วไปเอาที
อ๋อแต่มันก็หลายชิ้นใช่
ใช่ก็
เดียว
ไหม
รับทีเดียว
อ๋
มันก็เลยดูเยอะ
อ๋อเข้าใจ
อ
ราคาสูงสุดเนี่ยเคยซื้อเนี่ยเท่าไหร่
ตัวที่แพงที่สุด
ตัวที่แพง
ประมาณสัก หมื่นนิดนิด
ก็น่าโอเคนะ
หมื่นนิด
เออ
ใกล้ๆเคียงๆนะ
เห็นตอนที่ไปไต้หวันแล้วแบบคุณอยากได้ตัวหนึ่งมากแล้วเจ้าของก็ไม่ยอมขายเนี่ยหรอ
ใช่คือมันเป็นคอลเลกชันที่ออกมานานน่าจะเกือบ8-9-10 ปีแล้ว
เออ
คือผมเห็นแล้วแบบ ขอซื้อได้ไหมเจ้าของร้านบอกว่าไม่ให้ก็เลยบอกเขาว่า
เออ
ผมให้ราคาตอนแรกเสนอ3 เท่าก่อน
เออ
เขาก็บอก no no no
ไม่ เออ
ผมเสนอไปเรื่อยๆจนถึง10 เท่า
เออ
เขาก็ไม่ยอมขาย
เขาหาไม่ได้แล้วอ่ะ
เนาะ
ใช่
รู้จักชื่อหมดเลยทุกตัวที่มีไหม
เกือบหมดบางตัวก็ไม่บางตัวเราเห็นว่าสวย
มันต้องมีชื่อนะ
อืมอืม
ถึงไม่รู้จักแต่ก็เฮ้ยงานนี้แบบงดงามดีก็เลยซื้อมา
แต่งานมันละเอียด
งานศิลปะเนาะ
ของรักของหวงของบอมเป็นตุ๊กตานะคะแต่ว่าของมินนี่สิแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่
เป็นไรฮะ
คือ
แน่ๆคือจะต้องมีคุณค่าทางจิตใจไม่รู้สินะมีคนให้มาหรือเปล่าอ่ะ
นั่น
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไง
แมวเหมียวเห
ว้าย
น้องเหมียวค่ะ
รอ
เจ้าของสวนสัตว์ซื้อให้หรือเปล่าหรือ
เปล่าค่ะอันนี้ซื้อเองเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะอันนี้
อ๋อ
ซื้อแมวให้ตัวเองนี่ชื่อ
เอเลน่า
เอเลน่า
เอเลนา อุ้ยน่ารักอ่ะ
นะ
นางเบลมาก
ว่าทำไมมันเอามือไปตบ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
มัน ตัวเมียค่ะอันนี้ตัวเมีย
เอ๊ะแต่ได้ข่าวว่ามีการซื้อมาคู่กันไม่ใช่หรือไม่ได้
เอเลน่าพูด
อันนี้ของพี่ภูผาค่ะตัวนี้
อะไรวะ
สไมลี่
เหรอชื่ออะไรนะ
แต่เขาซื้อมาทีหลังชื่อสไมลี่ค่ะ
เขาเรียนแบบหรอหรือยังไง
ก็คงประมาณนั้นมั้ง
ไม่เขาเรียกว่าเป็นการซื้อแบบแมวแบบแมวคู่รักไง
ไม่ใช่ป่าคือทุกคนเห็นเราเล่นเราอัพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบ
อุ้ยอันนี้เอามาเล่นกันเหรอ
อันนี้เหรอเนี่ยสองตัวนี้เหรอสไมลี่กับเอเลน่า
เอามาเล่นกัน
ใช่ค่ะ
เหรอ แล้วไงแล้วมันได้กันไหมแมวได้กันไหม
ไม่มันเพศเดียวกันหรือเปล่าหรือคน
ไม่ค่ะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้แต่ว่า
ก็เห็นไหมล่ะ
อ๋อสไมลี่ตัว
ไม่แต่ของพี่แอฟเขาก็ไปสู่ขอลูกสาวหนูเหมือนกันคือ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาสู่ขอหนูล่ะ
ไม่
ไม่
เดี๋ยวสิ
เหรอ
ให้แมวได้กันก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวคนก็ค่อยๆตามมา
โอเค
ไม่
อ๋อแต่ตอนนี้คือกำลังแย่งกันอยู่ระหว่างว่า
ยัง ไม่ค่ะเราก็จะเลือก
ใครจะได้เป็นเจ้าของเอเลน่า
ค่ะก็เลือกก่อน
เลือกอยู่
ได้ข่าวว่าตอนนี้น้องมิ้นกำลังสร้างบ้านหลังแรกในชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไง
สร้างได้มาตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะก็น่าจะเสร็จประมาณเดือนสิงหาคือซื้อที่ดินใหม่แล้วก็สร้างใหม่หมดเลยใช่ค่ะ
แล้วสร้างบ้านขึ้นมา กี่ไร่
ไม่ถึงไร่ค่ะร้อยตาราง
อ๋อเหรอ โอเค
ค่ะ
หมดไปเท่าไหร่
ก็เยอะอะค่ะ
งี้ได้ไหม ประมาณนั้น
ก็นิดนึงค่ะ
นี่20 ล้านนะคุณผู้ชมนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้กำลังสร้างบ้านให้ครอบครัวคือน้องๆทุกคนพ่อแม่
ค่ะ ใช่เพราะว่าพอเราเริ่มโตขึ้นทุกคนก็อยากมีห้องเป็นของตัวเองมีสัดส่วนเพราะบ้านมีครอบครัวใหญ่ด้วยก็มีตั้งประมาณ7ห้องนอนค่ะ
7ห้องนอนโอ้โหใหญ่
เพราะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเนาะ
ฉะนั้นนี่ไงทำไมถึงต้อง
แต่จะเต็มเนื้อที่
20เลยไง
ใช่
อ่ะสุดท้ายค่ะวันนี้ให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานกันค่ะ
ฝากละครเรื่องคิวบิกนะครับผมตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
เข้มข้นเลยใช่ค่ะ
ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดพลาดสักตอนก็อาจจะดูไม่รู้เรื่อง
ใช่
อย่าพลาดนะครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนต่อไปนะคะฝากด้วยค่ะคิวบิก
นั่นฝากละครไปแล้วความรักมีอะไรจะฝากไหมคะคุณ
ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นผมบอกเลยว่าผม เสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจไม่แพ้กับ น้องๆหรือจะใครก็ตามเหมือนกันก็ผมไม่เคยปรารถนาจะให้เกิด
อืม
เรื่องที่ไม่ดีไม่อยากจะให้ใครเสียใจ
อืม อืม
อือฮึ
เวลาผมคุยกับใครหรือว่าคบกับใครผมก็บอกเลยว่า
อืม
ผมก็รักนะครับ
อืม
ก็ ขอโทษแล้วกัน ผมขอโทษทุกคนนะครับผมทั้งแฟนคลับผมทั้งฝั่งของน้องๆเพื่อนๆน้อง
อืม
คุณพ่อคุณแม่หรือจะใครก็ตามที่
อืม
เสียหายหรืออาจจะ อะไรก็ตามผมขอโทษจริงๆผมไม่เคยมีเจตนาอยากจะให้
อืม อืม
เกิดเรื่องบาดหมางด้วยกัน
อืม
นะครับผม ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า ขอโทษครับ
เป็นกำลังใจให้คุณต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักค่ะ
เช่นกัน
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องบอมแล้วก็น้องมิ้นมากค่ะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูชีวิตที่เกิดใหม่ดีกว่าเพื่อนสาวของคุณ
ค่ะไปอีกคนนึงค่ะ
ไก่มีสุข
ค่ะคลอดลูก
ก็เลิกละ
นี่แต่เขากลับไปอยู่บ้านพิษณุโลกนะคะช่วงนี้
น่ารัก เดี๋ยวจะไปที่นั่นเลย
เอาฝากเยี่ยมด้วย
ได้เลยไปในช่วงหน้ากันเลยค่ะ
ค่ะ
พยาบาลเขาจะจับขาสองข้าง แล้วเขาจะมีคนจูงแขน แล้วหนูก็ ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองพี่
ไม่สำเร็จ
ไม่ออก
หรอตายแล้วไม่ต้องนอนเปลเหมือนฉันเมื่อตอนเด็กๆเลยนะต้องมีคนมาคอยแกว่ง